สวัสดีค่ะ ชื่อกัญญารัตน์วันนี้จะ มาพูดถึงอาการป่วยของคุณพ่อ เดิมที คุณพ่อ ป่วยแล้วเขาไปคลินิก เขามีอาการแขนข้างขวากระตุกสั่นตลอดเวลา เวลาที่เขาเครียดๆเขาจะควบคุมตัวเองไม่ได้ แล้วตาข้างขวาเขาก็จะมองไม่เห็น เขาไปรักษาไป หาหมอที่คลินิกอยู่ นานเป็นเดือนแล้วเขาไม่ดีขึ้น แล้วหมอแนะนำให้เขาไปตรวจให้ละเอียดอีกทีที่โรงพยาบาล เขาก็ไม่ไปตรวจ จนเราไปกลับไปบ้านเราไปเห็นอาการเขาเราก็เลยพาเขาไปตรวจ เอ็กซเรย์สแกนสมองตรวจเลือดเบาหวานไขมันความดัน แล้วหมอบอกว่าเขาเป็นพาร์กินสันระยะเริ่มแรก สมองเขาเริ่มฝ่อไตเสื่อม ด้วยอายุเขาเยอะด้วย อายุ75แล้วตาข้างขวาเขามองไม่เห็น แล้วแขนเขาว่าจะสั่นอยู่ตลอดเวลา เวลาเขาเครียดเครียดหรือเขาคิดอะไรมากๆเขาจะสั่นสั่นไม่หยุดจนเราต้องจับให้เขาหยุด แล้วเขาก็บอกเขาปวดเมื่อย ต้องนวดให้เขา นอนก็ต้องทายานวดให้ ขาก็ปวด แขนก็ปวด เราก็เครียด เพราะหมอบอกว่ารักษาไม่หายได้แค่ทุเลา เราก็เลย search เข้าไปดูใน Google ไปตามอ่านใน Google ไปดูรีวิว เห็นคนเขารีวิวอาหารเสริม NV7 เขาบอกยาตัว อาหารเสริมตัวนี้ดี แต่ค่อนข้างจะแพง แต่ทานแล้วเห็นผล เพราะคุณแม่ก็ป่วย เราก็เลย อ่าน ตามอ่านหลาย ๆ รีวิว ดูดูดูไปหลาย ๆ รีวิว แล้วก็เราเห็นเราก็เลย search เข้าไปดูNV7 แล้วเราได้เบอร์โทรมา เราก็ add ไลน์เข้าไป ไปสอบถามที่อาการพ่อเราเป็น หนึ่งคือสมองเขา ฝ่อไตเขาเสื่อม ซึ่งเราก็สั่งไป3 กล่องไปให้เขาทาน วันที่1วันที่2วันที่3นี่เราจะทานครึ่งเม็ดเช้าครึ่งเม็ดเย็นครึ่งเม็ด พอวันที่4เราเริ่มทานเม็ดหนึ่ง เราก็ทานเช้าเม็ดเย็นเม็ดก็ทานเรื่อยมา จนหมดกล่องหนึ่ง20 เม็ด พอขึ้นกล่องที่2เราก็ทานเช้าเม็ดเย็นเม็ด แล้วอาการเขาดีขึ้น เขาบอกว่าจากที่เขาปวดปวดอะเขาไม่ปวดแล้ว เข่าเขาก็ไม่ปวด แขนเขาก็ไม่ปวด แล้วจากที่เขาสั่นๆมากๆอ่ะ เขาเริ่มควบคุมตัวเองได้และสั่นน้อยลง แล้วพอทานไปกล่องที่2หมดอ่ะ เขาลุกเช้ามาเนี่ยเขาออกกำลังกายเขาตื่นมาเขาไปออกกำลังกายเขาไปรดน้ำ เขาเข้าสวนได้เขาไปรดน้ำเขาไปถอนหญ้าได้แล้วเขาไม่เหนื่อยเขาออกมา แล้วเขานอนหลับเต็มที่ แล้วก็ทานข้าวได้เขาบอกเขาทานข้าวได้เขาทานข้าวอร่อย แล้วเขาอ่ะไม่ค่อยเหนื่อย แล้ว เขาก็ทานไปกล่องที่3เนี่ยเขาบอกว่าอาการสั่นเขาจะไม่เห็นละแทบจะไม่มีละซึ่งเราให้น้องสาวเราดูแลลูกพี่ลูกน้องอะไรคนดูแลเพราะเราอยู่บ้านแฟนที่ระยอง เขาบอกว่าเนี่ยพ่ออาการดีขึ้นนะ มือก็แทบจะไม่สั่นแล้วหน้าตาสดใสขึ้นเยอะเลยอะ จากระยะเวลาแค่2 เดือน เขาดีขึ้นจนแบบ เราเห็นความแตกต่างอะเราเปรียบเทียบได้เลยจากก่อนนี้เขาเครียด แล้วเขาแก่เขาดูแบบ เหนื่อย แขนเขาปวดขาเขาปวดเวลาเขาปวดแล้วเขานอนไม่ได้ เนี่ยเขาบอกว่าตาเขาเริ่มมองเห็นละ มือเขาแทบจะไม่สั่นละเวลาเขาไปถอนหญ้าถอนอะไรจนเขาลืมไปเลยว่ามือเขาเคยสั่น เนี่ยเขาก็โทรมาเนี่ยยาพ่อจะหมดแล้วนะกล่องที่3เนี่ยเหลือไม่กี่เม็ดแล้วสั่งให้พ่อหน่อย เราก็เลยว่า เขาดีขึ้นจริงๆเรามีความสุขอะเพราะเขาแก่มากแล้วเขาเครียด เราก็เครียด เพราะเราอยากให้เขาหาย ตัวเขาเองเขาก็อยากหาย ซึ่งพอเราเห็นตรงอย่างเนี้ยแล้วเรามีกำลังใจ เราดีใจเขาเองก็มีกำลังใจเพราะเขาก็ไม่อยากเป็นภาระลูกหลาน ซึ่งเรามองว่ามันคุ้ม ในราคาขนาดเนี้ย ถ้าแลกกับอาการที่คุณพ่อหาย เราว่ามันไม่แพง เพราะเขาก่อนที่เขาจะมาทานยาตัวเนี้ย เขาก็ไปคลินิกโดยที่ไม่บอกเรา แล้วก็ทานยามาตั้งพักหนึ่งแล้วอะ ที่ไตเขาเริ่มเสื่อมอะเพราะเขาทานยาแบบ โดยที่ไม่รู้ว่าอาการอะไรคือเขาทานยาแบบแขนเขาปวดขาเขาปวดแล้วตาเขามองไม่เห็น จนมันไม่ดีขึ้นจนหมอบอกแนะนำให้ไปหาหมอ ถึงไปตรวจถึงเจอว่าเป็นตัวนี้ แล้วเราก็โชคดีที่เรา search เข้าไปดูแล้วเราไปเจอคนรีวิวเกี่ยวกับอาหารเสริม NV7 พอดี เราก็เลยตามอ่านหลายๆคอมเมนต์หลายๆรีวิว จนเราแน่ใจอ่ะเราถึงได้ add ไลน์เข้าไปคุยกับเขา แล้วเขาก็ บอก เกี่ยวกับ สรรพคุณมันไม่ใช่ยามันเป็นอาหารเสริม เราก็เลยสั่งเลยสั่งแบบไม่ลังเลแล้วยิ่งพอเห็นเขาทานแล้ว เขาดีขึ้น เขามีความสุขเขาไม่ปวดแขนเขาไม่ปวดขาเขาทานข้าวได้หน้าตาก็สดใส แล้วจะสั่งกล่องที่3กล่องที่4กล่องที่5นี่ทำให้เราไม่ลังเลอ่ะ คือเรายอมที่จะ หมดตรงเนี้ยเพื่อแลกกับสุขภาพเขาอะ เรายังนึกดีใจเรายังตัดสินใจถูกนะที่เลือก อาหารเสริมตัวนี้ให้เขาอะ NV7 น่ะ ซึ่งเราอยากจะบอกต่อ สำหรับคนที่กำลังเครียดหรือมองหา อาหารเสริมถึงคุณพ่อคุณแม่หรือคนที่เรารักอะไม่ได้ป่วยเป็นพาร์กินสันน่ะแต่เขา ปวดข้อปวดเข่า ไตเริ่มเสื่อมเพราะ คนส่วนมากอะทานยาเยอะทำให้ไตเสื่อมเร็ว เนี่ยพาร์กินสันตัวนี้ช่วยได้ดีเลย เพราะเขาจะไม่มีผลข้างเคียงเขาจะเป็นอาหารเสริม ซึ่งทานแล้วดีอ่ะ หน้าตาเขาสดใสผิวพรรณเขาดี เขาบอกเลยว่าเขาลืมไปเลยว่ามือเขาเคยสั่นอ่ะ เขาไปรดน้ำถอนหญ้าพรวนดินได้แบบสบายๆอ่ะ เดินตัวตรงหลังไม่ค่อมแบบ เขามีความสุข เขามีความสุขที่เขา ไม่เป็นภาระลูกหลาน เขามีความสุขที่เขาเดินเหินสบายไม่ต้องมีคนคอยพยุงเขาอะ จากที่เขาจับจะลุกอะต้องพยุงเขาแม่ต้องพยุงให้เขาลุก เพราะเขาปวดหัวเข่าปวดแขน มือเขาจะสั่น จับช้อนทานข้าวอะ เหมือนเด็กเลยอะ บังคับไม่ได้อะ โอ้จนตอนนี้เขาสบายเขาทานข้าวสบายเขาเดินสบายเขามีความสุข ซึ่งมันก็ทำให้เราอะมีความสุข เพราะมันเป็นโอกาสสุดท้ายอะที่เราจะดูแลเขา เราอยากให้เขาแข็งแรงอยากให้เขาอยู่กับเรานานๆเพราะ75นี้ก็ถือว่าอายุเยอะมาก แล้ว เขาดีใจ เขาก็ถามเราไปเจอมาได้ไงเรารู้จักได้ไงเราก็บอกว่าหนูเข้าไปดูใน Google หนูไปตามรีวิวเขาดูเห็นเขาดีแล้วมันไม่ใช่ยามันกินแล้วมันไม่ต้องเสี่ยงกับที่พ่อเป็นไตเสื่อม เราก็เลยสั่งให้เขาเขาก็กำชับอย่าลืมสั่งให้พ่อนะพ่อจะหมดละ ก็เลยอยากจะบอกต่อค่ะสำหรับใครที่มองหาอาหารเสริมตัวนี้นะคะ NV7 ค่ะ